โอเคค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้เนาะก็ได้สังเกตแต่ละกลุ่มแล้วก็มีการ หาข้อเท็จจริงต่างๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แล้วก็ตัว item รองของเราเนาะก็ อาจารย์เห็นว่าหาได้หลากหลายละเอียดดีเลยค่ะอืมแล้วก็พยายามช่วยกันแบ่งเป็นหมวดหมู่ต่างๆเนาะ ทางนี้ก็เลยทำให้เวลานำมา เขียนเป็นไอเดียเดี่ยวเนี่ยก็จะ มีไอเดียได้หลากหลายมากขึ้นเนาะค่ะ สำหรับการส่งงานเนาะมีนักศึกษาถามว่าทำยังไงก็คือถ่ายภาพจากใน Miro board ของเราที่เป็นงานเดี่ยวเราได้เลยเนาะค่ะ อาจจะเขียนไว้ให้อาจารย์เพิ่มหน่อยว่าอยู่กลุ่มหนึ่งหรือกลุ่มสองหรืออะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่าอาจารย์จะได้กลับมาดูในลิงก์ได้เนาะถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไร แล้วก็เมื่อกี้อาจารย์ได้เข้าไปในแต่ละกลุ่มเพื่อที่จะให้ feedback เนาะเกี่ยวกับงานเดี่ยวได้บางคนเนาะค่ะก็อาจจะ พิจารณาดูว่าเออเราเขียนละเอียดหรือยังหรือว่ามีความชัดเจนตรงไหน เพิ่มได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับการออกแบบเนาะ สำหรับวันนี้จะมีประมาณเท่านี้ค่ะโอเคถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็ส่งในไลน์กลุ่มได้